สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นชุด หลอดไฟอัจฉริยะนะครับ โดย หลักการของหลอดไฟอัจฉริยะนะครับ เมื่อ เมื่อเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์อยู่ด้านบนนะครับ มารับแสง มีแสงมากระทบนะครับ หลอดไฟจะแสดงผลนะครับ เซ็นเซอร์รับแสง หลอดไฟจะแสดงผลนะครับ โดยการแสดงผลนั้นจะไม่แสดงผลแบบ ติดติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือว่าดับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จะเป็นการหรี่ของหลอดไฟ โดยจะแปรผันตามแสงที่มากระทบนะครับ แสงมาก ก็ก็สว่างน้อย แสงน้อยก็สว่างมากนะครับ เหตุผลที่สร้างอุปกรณ์สิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ในปัจจุบันนี้ สิ่งประดิษฐ์หลอดไฟหลอดไฟทั่วไปนะครับ หลอดไฟบ้านนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อกดก็จะติดเลย เมื่อดับก็คือจะดับเลย แต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ ที่รับนะครับ แล้วก็มีไฟที่แสดงผลดังนั้น การทำงานจะเป็นการทำงานอัตโนมัตินะครับ เมื่อมีแสงมากระทบ เช่น พระอาทิตย์ตอนเช้ามากระทบ หลอดไฟก็จะดับให้ เมื่อพระอาทิตย์ตกลงไป หลอดไฟก็จะหรี่หรี่จนพระอาทิตย์ จนพระจันทร์ขึ้นมาแทน ความมืดเข้ามาแทน หลอดไฟก็จะสว่างเต็มที่นะครับ หลักการทำงานของมันคือ คือ แสงที่มากระทบ ที่ ที่เซ็นเซอร์นะครับ จะต้องมีค่ากำลัง อยู่ระหว่างศูนย์ถึง ถึงยี่สิบสี่วัตต์นะครับ เพราะว่า เรา calibrate ค่าค่าของเครื่องตัวนี้ไว้ที่ยี่สิบสี่วัตต์นะครับยี่สิบสี่วัตต์นะครับ ดังนั้น การทำงานจะอยู่ที่ ที่ค่าความสว่างไม่เกิน ห้าพัน มาก ห้าพัน ลักนะครับ มาดูส่วนประกอบส่วนประกอบของ ของโปรเจกต์นะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น แหล่งจ่าย แหล่งจ่ายห้าโวลต์นะครับ จ่ายห้าโวลต์เพื่อ เอาไปให้ชุด ชุดชุดการทำงานห้าโวลต์ข้างในนะครับ จะมี บอร์ด เอ ที เอ็ม สามสิบสอง แล้วก็ แอล ซี ดี นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ก็คือไฟไฟไฟบ้าน ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จะมาเป็นไฟเลี้ยง เซ็นเซอร์ไฟเลี้ยงหลอดไฟนะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในนะครับ ภายในอุปกรณ์นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นบอร์ด เอ ที เอ็ม สามสอง เอฟ สี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บอร์ดไดของหลอดไฟนะครับ หลอดไฟตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ที่ที่ติดอยู่เป็นสีน้ำเงิน หลอดไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินติดอยู่นะครับ นี่ก็คือ นี่ก็คือ เซนเซอร์บอร์ดขับเซนเซอร์ แอล ดี อาร์ นะครับ โดยเมื่อหลอดไฟสี สีน้ำเงินติด ก็แสดงว่าเซนเซอร์ทำงานอยู่ แต่ถ้าดับ ถ้าดับเนี่ยดับแล้วนะครับ แปลว่าเซนเซอร์ไม่ได้ทำงานแล้วนะครับ ดังนั้นให้มันติดนะครับ เพื่อที่ให้เครื่องทำงานนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง คือสัญญาคือชุด single phase นะครับ เอาชุดนี้ นำเอาสัญญาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แปลงเข้าบอร์ดไดนะครับ เพื่อแปลงเข้าบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เพื่อให้นำไป trig กับ trig กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ คือ trig trig ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ เพื่อให้หลอดไฟติดตามนะครับ มาดูการทำงานของเครื่องนะครับ ตอนนี้เราเปิดสวิตช์ ห้า โวลต์ เลี้ยงอยู่นะครับ เมื่อเราเปิดแล้ว หน้าจอ L แอล ซี ดี ก็จะติดนะครับ แต่ว่าหลอดไฟยังไม่ติดเพราะว่ายังไม่ได้เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราเปิดนะครับ หลอดไฟก็จะติดนะครับ มาดูค่าภาพปกตินะครับ ปัจจุบัน แสงที่ลงมากระทบกับหลอดไฟจะอยู่ประมาณ สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ค่าแม็กซ์สูงสุดเมื่อเราปิด ปึ๊บ เมื่อเราปิดปุ๊บ หลอดไฟก็จะสว่างสุดนะครับ ค่าก็จะบอกว่าไม่มีกำลังวัตต์มากระทบเลย เพราะเรามือปิดอยู่หลอดไฟก็จะสว่างสุดนะครับ ถ้าเราเอาแสงมากระทบแล้วครับ นี่จะเป็นแสงที่ออกมาจากมือถือนะครับ พอมากระทบนะครับ สังเกตว่าหลอดไฟจะหรี่แล้ว แสงก็จะอยู่ประมาณ แม็กซ์สุดเลย ประมาณ สิบสอง วัตต์ ยี่สิบ วัตต์นะครับ หลอดไฟก็จะหรี่นะครับ อ่าหรี่ลงไปเรื่อยจนดับนะครับ ก็คือแสงลงมากระทบแบบ มากแล้วนะครับ อ่าแม็กซ์สุดเลยนะครับ ก็จะดับนะครับ อ่ามาดูภาพรวมๆนะครับ การทำงานนะครับที่หลอดไฟยังมีการกระพริบอยู่เนื่องจากการ sync phase นั้นยังไม่สมบูรณ์แบบพอนะครับ แต่ว่าการ sync phase นั้นจะทำให้การหรี่ของหลอดไฟนั้นราบเรียบขึ้นนะครับ ดังนั้นการทำโปรเจกต์ ตัวนี้จะทำให้ดีขึ้นก็ ขอให้ผู้ต่อยอดนำไป sync phase ให้ดีแล้วกันนะครับ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ